สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคมมีทีเด็ด มาแนะนำเพื่อนๆ แปด คู่ด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เราเริ่มต้นด้วยคู่เด่น ประจำวันอย่างฟอเรสต์วันนี้ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับจะ พบกับเบรนท์ฟอร์ดในเวลา สอง ทุ่มที่ซิตี้กราวด์เลทเจ้าบ้าน เป็นเลทเสมอนะครับ แล้วก็เป็นเลททีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาต่อฟอเรสต์ด้วยเลทเสมอครบครึ่ง over under ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับ สิบสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล่น หก เกมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับ ในขณะเดียวกันทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมี หก มีเล่นไปแล้ว หก นัด ชนะเกมเดียวเองนะครับ มี หก แต้มอยู่อันดับ สิบสาม ยังตามฟอเรสต์อยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ สถิตินอกบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นเกมเยือน สอง นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะ แล้วก็น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในบ้านวันนี้ทีมเหย้า สอง นัดยังไม่ยังไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง สถิติคู่ คู่นี้สถิติพบกัน สี่ เกมหลังสุดฟอเรสต์สู้เบรนท์ฟอร์ดยังไม่ได้นะครับ แพ้มา สองหนึ่ง แล้วก่อนนั้นที่เล่นที่บ้านฟอเรสต์เนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสอง ฟอเรสต์เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง คู่นี้ถ้าจะว่ากันตามสถิติเอเชียแฮนดิแคปแล้ว ยังมองว่า สิบ นัดหลังสุดฟอเรสต์ทำเงินได้มากกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เกมล่าสุดฟอเรสต์ไปเยือนแมนซิตี้มานะครับ แพ้มา สองศูนย์ แต่เลทเยือนบอลลองเลทสองลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ถือว่ายังทำเงินแล้วพวกเขาเอง สิบ นัดหลังสุด ทำเงินไป หก นัดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยชนะก็ตาม แต่ว่าดูแล้วเนี่ยฟอเรสต์ในบ้านยังน่าเชียร์อยู่นะครับ ส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดส่วนใหญ่ออกเสมอซะเยอะแล้ว เขาเองก็มีปัญหาด้านการจบสกอร์นะครับ เกมล่าสุดแพ้อาร์เซนอลไป หนึ่งศูนย์ เล่นในบ้านนะครับ แล้วก่อนหน้านี้แพ้ เอเวอร์ตันไป สามหนึ่ง พวกเขาแพ้มา สาม เกมติดแล้ว ส่วนเอเชียแฮนดิแคปเนี่ยยังไม่ทำเงินมา หก เกมแล้วนะครับ เลทเสมอครบครึ่งที่เป็นบอลรองของฟอเรสต์วันนี้ดูแล้วสถิติเอเชียแฮนดิแคปยังทำเงินได้มากกว่าเบรนท์ฟอร์ดที่เลทมาเยือนแล้วต่อเสมอครบครึ่งหรือต่อปอนะครับ ก็ในแผนของเจ้าบ้านวันนี้นะครับ จะอยู่ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เขาจะใช้ผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เทอร์เนอร์นะครับ เซนเตอร์สองคนมีเอ็นคีอ่าทานโทนะครับ วิลลี่อาโนโบลีนะครับ แล้วก็นิกาเฮเต้นะครับ แบ็คขวาใช้งานเป็นซอสออริเย่ แบ็คซ้ายอีน่านะครับ มิดฟิลด์ตัวรับมี สองคน มีแมงการ่ายืนคู่กับซากุซาซากุอาเร่นะครับ แนวรุกวันนี้ใช้งานเป็นกิฟไว้โดมิงเกวส อโวนิยี แล้วก็อีลังกา ส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ด สี่ สาม สาม เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างเฟรเคนนะครับคู่เซนเตอร์วันนี้ใช้งานเป็นคอลลินส์ยืนคู่กับพินน็อกนะครับแบ็กซ้ายฮิกเก้แบ็กขวาโรเออร์สเลฟมิดฟิลด์ตัวกลางมีนอร์การ์ดเจนเซนแล้วก็จาเนลนะครับแนวรุกสามคนเริ่มต้นด้วยวิซ่ายืนค้ำหน้าเป้าเลยคู่กับปีกขวาอย่างเอ็มบิวโมปีกซ้ายเลวิทพอตเตอร์นะครับ เอเวอเรสต์เรตติ้งเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ หกจุดเจ็ด แต่ว่าด้วยรายละเอียดภายในเนี่ยยังมองว่าฟอเรสต์ลูกอากาศการเลี้ยงบอลการ tackle ทำได้ดีกว่าแล้วทีมเยือนตัวเจ็บเยอะการขาดหายไปของอีวานโทนี่ ทำให้ทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดสะดุดไปหลายนัดเลยนะครับซึ่งอย่างวันนี้ครับยังมองว่าเบรนเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยก็น่าจะมาสู้เต็มที่เพราะว่าไม่ชนะมาหลายนัดแล้วส่วนฟอเรสต์เล่นในบ้านยังไงก็ต้องสู้เต็มที่เหมือนกัน มองวันนี้ผมชอบเจ้าบ้านมากกว่านะครับ ก็คงจะให้เชียร์ นอตติงแฮมฟอเรสต์เลทลองปอหรือลองเสมอครบครึ่งเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเวลาสองทุ่มครึ่ง ดาร์มสตัดจะพบกับแวร์เดอร์เบรเมนแล้วเป็นทีมเยือนเบรเมนมาต่อดาร์มสตัด เลทเสมอครบครึ่ง over under ที่สองลูกครึ่ง ควบสามเจ้าบ้านดาร์มสตัดมีแต้มเดียวเองนะครับอยู่อันดับสิบเจ็ดเล่นห้านัดเสมอหนึ่งแพ้สี่มีโอกาสตกชั้นเลยนะครับส่วนทีมเยือนแวร์เดอร์เบรเมนมีหกแต้มอยู่อันดับสิบเอ็ด เล่นห้านัดชนะสองยังไม่เสมอแล้วก็แพ้ไปสามนัด สถิติเกมเยือนของแวร์เดอร์เบรเมนแพ้รวดเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าทีมเจ้าบ้านอย่างดาร์มสตัดเองเพิ่งแพ้เบรเมนมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าทางดาร์มสตัดทั้งหมดนะครับ ดาร์มสตัดเองก็เกมล่าสุดไปเยือนสตุตการ์ดโดนกดมา สามหนึ่ง ก่อนหน้านี้เล่นที่บ้านเสมอกับโบรุสเซียมุนเช่นกัดบักได้เหมือนกัน นะครับก็ในบ้านเนี่ยมีแพ้เกมเดียวคือแพ้ยูเนียนเบอร์ลินโดยสกอร์ หนึ่งสี่ ถ้าเกมนอกบ้านดาร์มสตัดโดนหมดเลยนะครับโดนยิงเละเลย แล้วก็ทีมจะทีมเยือนวันนี้แวร์เดอร์เบรเมนนะครับก็ จะ มาเยือนแล้วก็มาต่อในเลทเสมอครบครึ่งเนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดพวกเขาเพิ่งเฉือนชนะโคโรนมานะ สองหนึ่ง แล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนไฮเดนเฮล ไม่รู้ไปพลาดยังไงแพ้มา สี่สอง นะครับ เอเชียนแฮนดิแคปก็ถือว่ากลับมาทำเงินได้อีกครั้งถ้าเราดูดาร์มสตัดเป็นหลัก ทีมเยือนอย่างแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยทำเงินได้ดีกว่านะครับแล้วก็เลทเสมอ นะครับวันนี้เนี่ยต้องเลทเสมอเบรนแวร์เดอร์เบรเมนก็มีโอกาสที่จะบุกมาเก็บแต้มกับดาร์มสตัดได้แน่นอนนะครับ วันนี้ สาม สี่ หนึ่ง สอง ของเจ้าบ้านนักเตะที่เรตติ้งสวยๆหน่อย ดูแล้วน่าจะเป็นแบ็คขวาอย่างแบเดอร์แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางอย่างฮอลแลนด์แล้วก็อีกคนหนึ่ง คือเมเฮมนะครับมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนสาม ห้า สองวันนี้เริ่มต้นด้วยเปียเปอร์นะครับเป็นเซนเตอร์ประสานงานกับเวสโกวิชแล้วก็สตาร์กนะครับแบ็กซ้ายใช้เป็นจุงแบ็กขวาไวเซอร์ มิดฟิลด์ตัวกลางยืนสามคนเลยนะครับมีชมิดสเตจแล้วก็ลีเนนนะครับหน้าคู่มีดุงชจะประสานงานกับบอเร่นะครับ เอเวอเรสต์เรตติ้งวันนี้เบรเมนเหนือกว่านะครับ หกจุดเจ็ด ต่อ หกจุดสี่ แล้วรายละเอียดภายในเนี่ยแวร์เดอร์เบรเมนก็ดูดีกว่า ลูกกาอากาศการเลี้ยงบอลรวมไปถึงการจบสกอร์นะครับ ด้วยเรทประมาณวันนี้เนี่ยผมจะเชียร์ทีมเยือนอย่างแน่นอนนะครับก็ขออนุญาตเชียร์แวร์เดอร์เบรเมนนะเรทมาเยือนแล้วก็เรทเสมอ เชียร์เบรเมนมีลุ้นนะนะครับ คู่ถัดมาบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งเราอยู่กันที่ยูโรปาพาร์คสตาดิอองไฟบวกจะเปิดบ้านพบกับเอาบวกนะครับ เป็นทีมเจ้าบ้านไฟบวกต่อเอาบวกครึ่งครบลูกเลยนะครับแล้ว over under ที่สองลูกครึ่งควบสาม ไฟบวกมีเจ็ดแต้มอยู่อันดับเก้านะครับพวกเขาเล่นห้าเกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองสถิติในบ้านเนี่ยชนะแล้วหนึ่งนัดนะครับส่วนทีมเยือนเอาบวก มีห้าแต้มอยู่อันดับสิบสองก็ถือว่าตามไฟบวกสองแต้ม ห้าเกมนี่ทีมเยือนเอาบวกชนะเกมเดียวเองนะครับแล้วการเยือนสองครั้งก่อนหน้านี้ แพ้รวดนะครับคู่นี้เจอการสถิติโยนมาทางไฟบวกเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็น win-loss หรือเอเชียแฮนดิแคป เกมล่าสุดเอเชียแฮนดิแคปก็ทำเงินกับเอาบวกมาด้วยจริงๆแล้วทำเงินกับเอาบวกทั้งเย่าทั้งเยือนมาเจ็ดเกมติดแล้วนะครับสำหรับไฟบวกแล้ววันนี้เลทต่อครึ่งครบลูกก็ถ้ามีโอกาสชนะก็น่าจะชนะได้ไม่ยากมาก เกมล่าสุดไฟบวกไปยันเสมอไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับโดยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ เลทไปเยือนลองเสมอครบครึ่งทำเงินสิบนัดทำเงินหกครั้งถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ เกมที่แพ้นะมีแพ้ในบ้านกับดอร์ทมุนด์ สี่สอง เข้าใจได้แล้วก็อีกเกมหนึ่งคือไปเยือนสตุตการ์ดสะดุดขาตัวเองล้มแพ้มา ห้าศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนเอาบวกพึ่งชนะไมล์มาได้สกอร์ สองหนึ่ง แล้วเอเชียนี่ครับกลับมาทำเงินอีกครั้งหนึ่งสิบนัดทำเงินสี่นัด เอาบวกเนี่ยเล่นในบ้านไม่น่าห่วงแต่ว่าเล่นเกมเยือนแพ้รวดมาห้าเกมติดตั้งแต่อุ่นเครื่องแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยสาม สี่ สอง หนึ่งของไฟบวกฝั่งซ้ายชุดใหญ่เลยนะครับ มีนักเตะที่น่าสนใจนะครับไล่แดนกลางมีกอบเลอร์นะครับ เอกเกนสเตดนะครับคิวเทนแล้วก็ซาสไลนะครับแนวรุกอีกสองคนคือโฮเลอร์ประสานงานกับกิฟโฟรวมไปถึงโดอันก็ผลงานดีนะครับเรตติ้ง หกจุดหก อัพทั้งหมดในแผงเกม กองกลางแล้วก็เกมรุกนะครับ เอาบวก สาม สี่ สอง หนึ่ง สิ่งที่ดูด้อยกว่าคือ หนึ่ง เลทนะครับไฟบวกคู่นี้เนี่ยต่อครึ่งครบลูกเล่นในบ้านแล้วสถิติทำเงินกับเอาบวกมาเจ็ดเกมติดต่อกันในรอบหลายปี วันนี้ยังไงไฟบวกมีแต้มเยอะกว่าต้องเก็บสามแต้มอยู่แล้วนะครับชนะเพียง หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าได้เงินแล้วนะครับส่วนเอาบวกวันนี้เนี่ยถ้าเราดูจุดอ่อนของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นสถิติการพบกันเอาบวกอย่างด้อยกว่าแล้วเอเชียแฮนดิแคปทำเงินไม่ได้ไม่พอกับไฟบวกนะครับในลีกก็ทำเงินไม่ค่อยได้ด้วยและวันนี้ต้องมาเล่นเกมเยือน เล่นเกมเยือนสองนัดหลังสุดของเอาบวกก็แพ้มานะครับคือวันนี้เอาบวกโดนแน่นอนนะครับนักเตะที่น่าสนใจมีอยู่ไม่กี่คนนะครับมีปีกอ่าทานโทษนะครับแบ็กซ้ายอย่างไอโก้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดิมิโรวิชที่ยืนเป็นหน้าต่ำประสานงานกับ ที เอส ที่ยืนเป็นหน้าเป้าและเซนเตอร์อีกสองคนคือฟิฟเฟอร์ กับกูเวลิอูนะครับ ก็ต้องยอมรับไปตามตรงว่าผมวิเคราะห์ตามเนื้อผ้านะครับเราดูตัวเลขสถิติชี้นำแล้วฟอร์มปัจจุบันเป็นหลักเลทเจ้าบ้านไฟบวกต่อวันนี้เลทครึ่งครบลูกเชียร์ไฟบวกเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้เวลา หกโมงเย็นแรงนะครับจะเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกลียงโดยเลทที่แหลงเจ้าบ้านต่อใส่ลียงเสมอครบครึ่งหรือเลทครึ่งลูกซึ่งถือว่าแหลงดุพอสมควรเลยนะครับเปิดบ้านต่อลียง โอเวอร์เดอร์จะราคากลางที่ประมาณสามลูกนะครับแหลงอยู่ที่ห้าลียงฤดูกาลนี้อยู่อันดับสิบเจ็ด เล่นหกนัดยังไม่ชนะเลยนะครับเสมอสองแพ้สี่ ส่วนแหลงหกเกมหลังสุดชนะสามนัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองแล้วเล่นในบ้านสองเกมเนี่ยมีชนะแล้วหนึ่งนัดด้วย แล้วสถิติพบกันถือว่าแรงทำได้ดีนะครับกับลียงเนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่แพ้ลียงยากแล้วสถิติในบ้านของแรงเองก็ไม่แพ้ลียงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วรวมไปถึงเอเชียลีกทำเงินมาโดยตลอดนะครับ แหลงเกมล่าสุดไปเยือนลิวนะครับชนะลิวมาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง กลับมาทำเงินได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแหลงเองเล่นในบ้านแพ้แบรสมา หนึ่งสอง แล้วก็ไปเสมอเม็ดมา สองสอง ทำเงินไม่ได้มาสองเกมติดแต่ภาพรวมสิบเกมชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชนะเอเชียลีกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าอัตราชนะแล้วทำเงินเนี่ยมีเยอะมาก ส่วนทีมเยือนลียงสิบเกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับล่าสุดเอเชียลีกก็หลุดถือว่าหลุดสามนัดติดต่อกันนะครับทำให้สิบเกมหลังสุด ลียงเองทำเงินได้นัดเดียวแล้วไม่ชนะใครเลยทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเกมล่าสุดไปเยือนแบรดแพ้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้เสมอกับเลออามา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็พ่ายปารีสแซงต์แชร์กแมงมา สี่หนึ่ง ดูแล้วลียงอยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยนะครับในบรรดาทีมใหญ่ทั้งห้าลีก ในยุโรปนะครับเลทวันนี้ก็ถือว่าเลทไม่แพง ด้วยนะครับเป็นแรงเนี่ยต่อใส่ลียงประมาณสัก เสมอก็ครึ่งวันนี้ขออนุญาตเชียร์แรงเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาก็เป็นเกมลาลิกาสเปนนะครับวันนี้เรอัลเบติสเปิดเอสตาดิโอเบนิโตวิลามารินนะครับพบกับบาเลนเซีย เป็นเลทเจ้าบ้านเบติสต่อใส่บาเลนเซียเลทปอนะครับ over under ที่สองลูกควบ สองลูกครึ่งเบติสอยู่อันดับที่สิบมีเก้าแต้ม เล่นไปแล้วเจ็ดเกมนะครับชนะสองเสมอสามแพ้สองสถิติในบ้านสามนัด ยังไม่แพ้ใครส่วนบาเลนเซียเองอยู่อันดับที่แปดนะครับ มีสิบแต้มแล้วก็ เล่นเจ็ดเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามเล่นเกมเยือนสามนัด ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับฟอร์มกลางๆคู่นี้ช่วงหลังมาเบติสเข้าฝักนะครับไปเอาชนะบาเลนเซีย ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับก็ เบติสเองเนี่ยมีแพ้บาเลนเซียอีกหนึ่งนัดในปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับบาเลนเซียชนะ สามศูนย์ แต่ว่าสถิติส่วนใหญ่เนี่ยเบติสก็เป็นทีมที่ทำเงินได้อยู่ครึ่งหนึ่งเลยนะครับถ้าเราไปดูสถิติในบ้านอย่างเดียวผมยังมองว่าเบติสแพ้บาเลนเซียในบ้านแค่สองครั้งเองนะครับ ในปี สิบเก้า แล้วก็ปี สิบเจ็ด ผมยังมองว่าวันนี้เนี่ย เบติสถ้ากล้าต่อก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดเบติสไปเยือนกรานาดาเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นการเสมอสองนัดติดด้วย ในเกมยูโรป้าก็ไปเยือนกาสโกเลนเจอร์แพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วแพ้อีกนัดหนึ่งคือไปเยือนบาร์เซโลนาแพ้ ห้าศูนย์ ไปเยือนแอตเลติกบิลบาแพ้ สี่สอง ส่วนใหญ่เบติสแพ้เกมเยือนนะครับส่วนเล่นในบ้านเนี่ยผมยังมองว่าเหนียวแน่นเนาะแล้วเอเชียแฮนดิแคปอาจจะไม่ได้ทำเงินเยอะแต่ว่าบอลต่ำมาแน่นอนออกบอลต่ำนะครับ ส่วนทีมเยือนบาเลนเซียล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้เรอัลโซเซดาด มา หนึ่งศูนย์ ต่อใส่โซเซดาดราคาปอด้วยนะครับยังแพ้ แล้วก็เกมนอกบ้านของบาเลนเซียเองเนี่ยผมยังมองว่าไปชนะเซบียาเกมเดียวที่เหลือก็แพ้แล้วก็เสมออัลเมเรียมานะครับโดยแผนวันนี้เบติสจะอยู่ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มีผู้รักษาประตูเป็นซินวานะครับ เซนเตอร์มีไรแอดยืนคู่กับเปเซล่าแบ็กซ้ายแอปเนอร์แบ็กขวารุยเบา นะครับแนวรุกตัวกลางมีเอสโกเอลซาลูดีแล้วก็ดีอัลนะครับแนวรุกอีกคนหนึ่งคือหน้าเป้าคือเปเรสนักเตะที่ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนคือโรก้ากับ โรดิเกสนะครับ ทีมเยือนวาเลนเซียในแผนเดียวกันเลยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างมาบาราชูวิลลี่นะครับ เซนเตอร์มีดักกาบี้ยืนคู่กับมอสเกราแบ็กซ้ายเกย่านะครับเรตติ้ง หกจุดเก้าห้า แบ็กขวาคอเดีย นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเกลเลอร์ยืนคู่กับเปเปลูนะครับเรตติ้งเจ็ด มิดฟิลด์ตัวรุกคืออัลเมดาโรเปสแล้วก็เปเรสยืนคุมปีกนะครับหน้าเป้าใช้งานเป็นดูโร วันนี้เนี่ยถ้าเราดูเกมรับวาเลนเซียรับเหนียวกว่าแน่นอนนะครับนักเตะพร้อมกว่า แล้วก็มีนักเตะที่โดนติดโทษแบนไปอีกคนหนึ่งคือเซลิมอัลมาล่านะครับทางฝั่งวาเลนเซียเนาะ เอเวอเรสเรตติ้ง หกจุดเจ็ด เท่ากันตัวเจ็บเยอะพอๆกันนะครับวันนี้เจ้าบ้านได้เปรียบ นะครับในมุมมองของผมนะผมยังมองว่าเบติสได้เปรียบแล้วก็เล่นในบ้านต่อปอเนี่ยผมยังเชื่อว่าเบติสน่าจะสามารถเอาชนะบาเลนเซียได้ไม่ยากนักเชียร์เบติสต่อปอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาลาลิกาสเปนนะครับวันนี้แอตเลติโกมาดริดเปิดเมโทรโปลิตาโนพบกับ กาดิดนะครับเป็นเจ้าบ้านแอตมาดริดต่อใส่กาดิดลูกควบลูกครึ่ง over under ที่สองลูกครึ่ง ควบสามนะครับแอตมาดริดอยู่อันดับที่ห้าเล่นหกนัดชนะสี่เสมอหนึ่งมีแพ้เกมเดียวคือแพ้เกมเยือนในบ้านชนะรวดนะครับส่วนกาดิดมีเก้าแต้มอยู่อันดับเก้าเล่นเจ็ดเกมชนะสองเสมอสามแพ้สองออกเกมเยือนสามนัดยังเก็บชัยชนะไม่ได้แล้วสถิติคู่นี้เอเชียนี่ครับเราดูกันที่ทีมทำเงินเลยนะเสมอกันนะครับคืออย่างละห้าหลุดห้าชนะห้าแล้ว win loss เนี่ยแอตมาดริด แพ้กาดิดเกมเดียวนะครับ ที่เหลือจะเป็นการชนะทั้งหมด หก เจ็ด ครั้งนะครับเสมอสามถือว่าใช้ได้นะช่วงหลังเป็นบอลสูงด้วยคู่นี้ยิงกันเยอะนะครับ ล่าสุดแอดเจ้าบ้านไปเยือนโอซาซูน่าชนะมา สองศูนย์ เกมเยือนนะครับก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดบ้านอัดเรอัลมาดริดมา สามหนึ่ง สบายๆนะครับสำหรับแอตมาดริดผมยังมองว่าวันนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสถิติในบ้านของพวกเขาเองก็ถือว่าโหดยอดเยี่ยมใช้ได้เลยแล้วอัตราการทำเงินถือว่าไม่ได้แย่นะครับทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมเยือนกาดิดเล่นเกมเยือนอย่างเดียวชนะนัดเดียวเลยนะครับในรอบเก้าเกม เยือนล่าสุดคือไปยันเสมอเบติส หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปพ่ายบินเบา มา สามศูนย์ กับแพ้บาร์เซโลนา สองศูนย์ นะครับ ก็ ยังมองว่าวันนี้กาดิดยังล่อแร่นะเกมล่าสุดทำได้เพียงเสมอราโยเท่านั้นเองนะครับ ศูนย์ศูนย์ เลทต่อลูกครึ่ง แล้ววันนี้มีทั้งเดปายยืนคู่กับกริชมันนะครับโมราต้า โดนโทษใบแดงไปลงไม่ได้นะครับก็โอเค หยุดยั้งความโหดเหี้ยมของโมราต้า ลงได้แต่ดูแล้วเลทเปิดมาไม่ได้แพงมากนักแล้วนักเตะลงครบนะครับสาม ห้า สอง เริ่มต้นด้วยยานโอบักเซนเตอร์มีกิมิเนสเฮอร์โมโซยืนคู่ซาวิก แบ็กซ้ายรีโนนะครับแบ็กอ่าเรตติ้งกำลังดีเลยนะ เจ็ดจุดสอง แบ็กขวาโมลิน่า ตัวกลางมีโกเก้ริกิลเม่แล้วก็นิเกวสหน้าคู่เหมือนที่เรียนแจ้งไป มีเมนฟิตเดอร์ปายยืนคู่กับอองตวนกิสมันนะครับ ส่วนทีมเยือนคาดิส สี่ สี่ สอง วันนี้ผู้รักษาประตูเรตติ้ง หกจุดเก้าสี่ นะครับเลเดสมาแล้วก็แบ็กซ้ายใช้งานเป็นเออร์ดองเดสเนาะเรตติ้ง หกจุดหก ส่วนตัวกลางเนี่ยผมยังมองว่าอัลคาเดสเรตติ้งเยอะอยู่คนเดียวเลยนะครับ หกจุดหกเจ็ด แนวรุกหน้าคู่โกเมสยืนคู่กับรามอส อ่าแอตมาดริดเนี่ยตัวเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าผลงานยังยอดเยี่ยมนะครับส่วนทีมเยือนเองยังมองว่าวันนี้ออกมานอกบ้านคาดิสน่าจะต้านทานแรงกดดันของแอตไม่ไหว แล้วเลทเปิดมาวันนี้เลทลูกควบลูกครึ่งชนะ สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับขออนุญาตเชียร์แอตแลติโกมาดริดเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมา เซเรียอาอิตาลีนะครับวันนี้อตาลันตาเปิดจีวิสเตเดียม พบกับยูเวนตุสคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ใหญ่แล้วก็เป็นคู่เด่นนะครับแต่ว่าด้วยสไตล์ทางช่องบอลเด่นของเราเนี่ยเราจะชอบให้คู่เด่นเป็นคู่จากเกาะอังกฤษมากกว่านะครับ over under ที่สองลูกครึ่ง นะครับก็แอตตาลันตาอยู่อันดับที่สี่มีสิบสองแต้ม เล่นหกนัดชนะสี่แพ้สองสถิติในบ้านสองเกมชนะรวดเลยนะครับส่วนยูเว่อยู่อันดับสามมีสิบสามแต้มคู่นี้หกนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับยูเวนตุสเนี่ยเป็นการไปแพ้ เกมเยือนซะด้วยนะครับในรอบสามเกมชนะสองแพ้หนึ่ง สถิติคู่นี้ถ้าเราพิจารณา win loss เสมอกันนะผมยังมองว่าสิบนัดเนี่ยชนะสอง เสมอห้า หลุดสาม แล้วเกมล่าสุดไปเยือนยูเว่ถึงบ้านเสมอมาด้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์ ส่วนเอเชียแฮนดิแคป สิบเกมอตาลันตาทำเงินเหนือยูเวนตุสหกครั้ง ถือว่าหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอตาลันตาทำได้ดีนะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านเนี่ยถ้าเราไปดูสถิติในบ้านอตาลันตาเอง อาจจะไม่ค่อยสวยส่วนใหญ่จะสู้ยูเว่ไม่ได้นะครับแต่ว่าบอลในบ้านก็ยังไงก็ต้องน่าเชียร์กว่าบอลนอกบ้านอยู่แล้วนะครับ เกมล่าสุดอตาลันตาไปเยือนเวโรนาชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้เล่นในบ้านเฉือนกายารีไป สองศูนย์ เกมยูโรป้า ก็ชนะราฟูฟด้วยนะครับ สองศูนย์ ก็ถือว่าอตาลันตาสามนัดหลังสุดชนะรวดเลยแล้วทำผลงานได้ดีนะครับยิงประตูขาดแล้วก็ไม่เสียประตูเลยมาสามเกมติดแล้วทำเงินมาด้วยนะครับส่วนยูเว่เองเกมล่าสุดเพิ่งเฉือนเลเช่มา หนึ่งศูนย์ เลทต่อค่อนข้างแพงยิงไม่ถึงเริ่มหลุดให้เห็นแล้วนะครับแล้วเกมที่ไปชนะ ซัสซาโรเองก็ไปเยือนแล้วแพ้ซัสซาโรมา สี่สอง ยังมีลูกกากระอ่วมให้เห็นอยู่นะครับวันนี้เลทเสมอด้วยนะครับ อตาลันตาจะอยู่ในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง มีผู้รักษาประตูอย่างมาโก กาเนเซชีนะครับ เซนเตอร์สามคนมีสกาวินีโตโลยแล้วก็คาราชิเนก แบ็กซ้ายรักเจรี่แบ็กขวาสปาคอสตามิดฟิลด์ตัวรับสองคนมีเดรูนยืนคู่กับแอเดอร์สันนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนหนึ่งที่พิษสงหรือร้ายคือกูไมเนอร์สหน้าคู่ใช้งานเป็นลูกแมนยืนคู่กับเกตาเลเร่นะครับ ส่วนทีมเยือนยูเวนตุสในแผน สาม ห้า สอง เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างเจสนี่นะครับเซนเตอร์สามคนตัวกลางใช้เป็นเบรเมอร์ยืนคู่กับดานิโลทางซ้าย แล้วก็ทางขวาคือลูกานี่ดานิโลผลงานกำลังฮอตเลยนะครับ average rating อยู่ที่ เจ็ดจุดสามหก ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากที่สุดในทีมเลยอ่าเป็นรองราบิโออีกนะครับ แบ็กซ้ายใช้งานเป็นแคมเบียโซแบ็กขวาแม็กเคนนี่ตัวกลางใช้งานเป็นลาโคเตลลี่ยืนคู่กับราบิโอแล้วก็ฟาจิโอลี่นะครับ หน้าคู่จะใช้งานเป็นวราโฮวิชยืนคู่กับชิเอซ่า นะครับ average rating หกจุดเก้า เท่ากันนี่คือเหตุผลที่มาแอตแลนตามาเล่นในบ้านเราเปิดราคาเสมอแทนที่ยูเว่จะเป็นทีมที่มาต่อปอนะครับ ก็คู่นี้น่าจะจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ผมยังมองว่ายูเวนตุสเนี่ยน่าจะยังมีทีเด็ดมากกว่าอตาลันตานะเพราะว่าวราโฮวิชอะไรพวกนี้ก็ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนแผนไปเชียร์ยูเวนตุสนะครับเลทเสมอเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเอสโรมาเปิดสตาดิโอโอลิมปิโกในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าพบกับโฟซิโนเน่นะครับ เอเชียนะครับเจ้าบ้านต่อโฟซิโนเน่ลูกควบลูกครึ่ง over under สองลูกครึ่ง นะครับ โรม่าเองก็ตกลงมาอยู่อันดับที่สิบหกแล้วนะครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่เล่นหกนัดชนะเกมเดียวเสมอสองแพ้สามมีห้าแต้มเท่านั้นเองนะครับก็จะได้เปรียบก็คือเล่นในบ้านนั่นแหละส่วนทีมเยือนโฟซิโนเน่เล่นไปแล้วหกนัดนะครับชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งมีเก้าแต้มอยู่อันดับที่แปดแต่ว่าโฟซิโนเน่เองเล่นเกมเยือนยังไม่สวยนะครับส่วนใหญ่ยันเสมอมาสองเกมติดละ พวกเขาเจอกันเจ็ดครั้งเจ้าบ้านชนะรวดแล้วทำเงินทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กล่าวคือสี่ในเจ็ดนัดนะครับแล้วเป็นบอลสูงด้วยเกมล่าสุดโรม่าถือว่าไม่ดีเลยนะครับไปเยือนเจนัวโดนเจนัวเขี่ยมา สี่หนึ่ง แต่ว่ามีสถิติที่น่าสนใจคือ win loss เนี่ยโรม่าจะไม่ทำเงินแต่ถ้าไปตามบอลสูงโรม่าออกสูงบ่อยมากนะครับ ส่วนทีมเยือนโฟซิโนเน่เพิ่งแบ่งแต้มกับฟิออเรนติน่ามา หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าเลทบอลลองทำเงินติดต่อกันมาห้าเกมติดแล้วนะครับสำหรับโฟซิโนเน่นั่นกล่าวคือถ้าไม่แพ้ไม่เสียเงินมีโอกาสทำเงินสูงมากนะครับโฟซิโนเน่เล่นเกมเยือนเป็นอย่างไรบ้างเล่นเกมเยือนทำเงินทั้งหมดนะครับตั้งแต่ดิวิชั่นสองฤดูกาลนี้ก็ไปเสมอกับอูดิแล้วก็ซาแลนิตาน่ามาแล้วด้วยนะครับ ก็เล่นเกมรุกไม่ค่อยเก่งกันทั้งคู่ ส่วนใหญ่จะเก่งเกมรับ ผมยังมองว่าวันนี้เลทต่อลูกควบลูกครึ่งของโรม่านะ โรม่าเองก็ถือว่าชุดใหญ่มีทั้งดีบาร่าโรเมโอลูกากูนะครับ ปาเรเดส คริสตันเต้ คริสเตนเซน อัลเรอร์ ซาเลฟสกี้ เอนนิก้า ยอเรนเต้ แมนชินี แล้วก็พาทิซิโอ ส่วนฟิอ่าฟิโรซิโอเน่ก็คือ สี่ สาม สาม นักเตะที่น่าใช้ได้เลยคือโรมาโนดี้นะครับยืนเป็นเซนเตอร์ แล้วก็มีมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งทางกาบขวาคือมาสติซิเตลี่ยืนประสานงานกับซูเร่เชดิราแล้วก็คาโซนะครับ ก็เอเวอเรสเรตติ้งทีมเยือนดูดีกว่าตัวเจ็บ ทีมเจ้าบ้านยังไม่มีเรนาโตซานเชสกับคริสมอลลิงนะครับ ส่วนทีมเยือนขาดหลายคนเลย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเจ็บตัวทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้โรม่าน่าจะชนะแหละ แต่ว่าอาจจะยิงไม่ขาด ถ้าผมให้บอลลองประมาณสักลองลูกควบลูกครึ่ง น่าจะพอเชียร์ได้ขออนุญาตลองทีมเยือนโฟซิโนเน่เลดลองลูกควบลูกครึ่งครับเจ็ดประจำอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ก็คู่แรกเป็นฟอเรสต์พบกับเบรนท์ฟอร์ด เป็นเกมพรีเมียร์ลีกคู่ตกท้ายคู่เดียวนะครับในเวลา สองทุ่ม คู่นี้ยังมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเองการขาดหายไปของอีวานโทนี่สร้างผลกระทบให้เขาเยอะเลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องมาเจอฟอเรสต์ที่เล่นในบ้านฟอร์มกำลังมั่นใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปแพ้ซิตี้เกมล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเบิร์นลี่มาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองน่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นในบ้านนะครับ เลทเสมอวันนี้หรือว่าเลทต่อปอหรือรองปอเนี่ยผมชอบเลทบอลรองนะครับ ขออนุญาตลองฟอเรสต์เลทรองเสมอครบครึ่งครับ คู่ถัดมาดาร์มสตัดท์พบกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ก็คู่นี้ถ้าชอบกันจริงๆ ผมยังชอบแวร์เดอร์เบรเมนมากกว่านะครับ เลทมาเบรเมนมาเยือนต่อเสมอเนี่ยหรือว่าต่อเสมอครบครึ่งยังเชียร์เบรเมนเชียร์ได้นะครับ คู่ถัดมาไฟบวกเจอเอาบวก คู่นี้ผมเรียนแจ้งไปในคลิปละเอียดเลยนะครับ ผมชอบไฟบวกเลทต่อแค่ครึ่งควบลูกเนี่ยผมว่าอย่างน้อยยิงอยู่แล้วนะครับ อาจจะยิงน้อยแต่ว่าต้องบังคับชนะขออนุญาตเชียร์ไฟบวกเลทต่อครึ่งควบลูกครับ คู่ถัดมาแรงจะพบกับโอลิมปิกลียงนะครับ เราอยู่กันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลาหกโมงเย็นนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยแรงเลทเปิดมาก็ต่อใส่ลียงเลยนะครับ ด้วยเลทเสมอครบครึ่ง ก็ถ้าจะเชียร์กันตามตรงผมยังชอบแหลงนะครับ ขออนุญาตเชียร์แหลงเลทต่อปอครับ อีกคู่หนึ่งตีสองเบติสพบกับบาเลนเซียนะครับ ก็คู่นี้ก็ผมมองว่าบาเลนเซียเป็นทีมใหญ่แต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับ แล้วก็มองว่าเรอัลเบติสเนี่ยที่ได้พวกอิสโก้นักเตะเก่าๆกลับมาเล่นให้กับทีมนะครับ น่าจะดึงผลงานได้ดีขึ้น แล้ววันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบอยู่แล้ว แพ้ยาก ขออนุญาตเชียร์เบติสนะครับ เลทเปิดมาราวๆสักต่อราคาเสมอครบครึ่งเชียร์บอลต่อเบติสเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งตีสองแอตมาดริดพบกับกาดิสนะครับ คู่นี้ต้องเชียร์แอตนะครับ แอตเนี่ยชนะมาดริดมา สามหนึ่ง นะครับ วันนี้กาดิส มาเจอกับแอตในบ้านน่าจะโดนหมีขยุ่มนะครับขออนุญาตเชียร์แอตมาดริดเลทต่อลูกควบลูกครึ่งครับ อีกคู่หนึ่งห้าทุ่มถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ก็ว่าได้นะครับอตาลันตาจะเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสนะครับ คู่นี้เนี่ยถ้ามองผิวเผินผมน่าเชียร์อตาลันตานะแต่ว่าผมมองละเอียดเลย ยังมองว่าแนวรุกของยูเวนตุสเนี่ยน่าจะมีทีเด็ดทีขาดมากกว่าอตาลันตานะครับก็เลยขออนุญาตโยกไปเชียร์ยูเวนตุสนะครับเลทเสมอครับ อีกคู่สุดท้ายนะครับวันนี้โรม่าพบกับโฟซิโนเน่นะครับ ก็โรม่าเองก็ถือว่าได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่ยังต้องยอมรับว่าการเล่นขึ้นมาเป็นมืออาชีพแล้วทำได้เพียงแค่นี้ในต้นฤดูกาลเนี่ยปลายฤดูกาลมันน่าจะไปไม่ถึงฝันนะครับถ้าโรม่ายังไม่ปรับตัว นะครับก็ส่วนใหญ่เองเพื่อเล่นหวังผลนะครับแล้วก็ตัวเจ็บเยอะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไปลองโฟซิโนเน่นะครับขออนุญาตลองทีมเยือนคู่สุดท้ายโฟซิโนเน่เลทลองลูกควบลูกครึ่งครับ ทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำอาทิตย์นะครับที่หนึ่งตุลาคมก็ตั้งใจจะให้เพื่อนๆมีทีเด็ดคอยติดตามนะครับแล้วก็รับชมรับฟังวิเคราะห์กันแบบนี้นะครับทุกวันเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ